เสียงลมหวีดหวิว พัดผ่านกำแพงหินเก่าแก่ของปราสาทบอลลี่ ร้อนวูบวาบไปทั้งตัว ที่นี่คือปราสาทผีสิงอันดับหนึ่งของอังกฤษ ว่ากันว่าวิญญาณของแม่ชีถูกฝังทั้งเป็นในกำแพง ยังมีชีวิตอยู่ หลอนผู้คนมานานนับศตวรรษ มีคนเคยเห็นเงาตะคุ่มลากผ่านหน้าต่าง ได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาในความมืด บางคนถึงกับถูกผลักล้มโดยไม่มีใครอยู่ใกล้ นักล่าผีมากมายเดินทางมาพิสูจน์ แต่กลับต้องเผ่นกระเจิง เพราะเจอดีเข้ากับตัว เคยมีนักวิจัยกลุ่มหนึ่งถ่ายรูปติดเงาแม่ชีเต็มตัว ยืนอยู่ตรงทางเดิน ปราสาทบอลลี่ถูกเผาทิ้งไปแล้ว แต่เรื่องเล่าสยองขวัญยังคงอยู่ หลอกหลอนจินตนาการของผู้คน คุณเชื่อเรื่องผีไหม หรือเป็นแค่เรื่องเล่าขานที่แต่งเติมขึ้นมาเพื่อความสนุก แล้วถ้าคุณได้เผชิญหน้ากับปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติจริงๆ คุณจะทำอย่างไร?